พ่อจะไปใส่แหม
หมอ
คุณแม่พ่อจะปีนขึ้นไปเอาแหม
โอ้ย
พี่ย่างอ้อมมาทางพี่
พูดพูดออกไปทางพูด
มายืนอยู่ข้างพี่มาสิตกสิตมอยู่แม่ว่านั่นหนังบัดที่นี่เอาลูกเอานี้
เอียงวะ
ก็บ่เบิ่งดีๆซะเกินเนาะพี่ห้างบักใหญ่หนึ่งพี่
เดี๋ยวไปไหน
ย่างมาก่อนยังบ่เป็นหยัง
พ่อห้างหยัง
หางแตนลูกหางแตนไงพร้อม
พ่อใส่ห้างแต่ง เอาไป มันกัดเอิดบ่ มันกัดเอิด พ่อเก็บอัดงานสวัสดีครับ <laughs> ห้างไปกัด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 
รถลูกวิ่งรถ
เบิดและบ่
โอ้ยเด้ลายย่อยยำย่างอยู่พี่มีแต่บักม่วงตัวพี่
พ่อสิไปเอาบกม่วงข้างๆบ่แตงก็ได้กัดบ่
นะตามปลาไหลยังมั้งลูก
อย่าเข้าไปเลยลูก
หางบักใหญ่หนึ่งอันที่หลายมันบ่น่ะมันปิ่นนั่นทางพุ่นบักหลายหนึ่งพุ่น
ได้หลายดังนึงหลายอยู่
อืมหลายของหลาย
ไป ไปเอา ตามหาทางแตน
พี่เอิญถอยมาพี่เอิญพี่เอิญถ่ายมันตอดซะกันบ่ลูก
อุ้ย ไม่ยันชะ
ก็ไฟมาขีดใส่อันนี้ล้นมันให้มันออกจากข้างมัน
พ่อเจ็บบ่เต้นกัดบ่พ่อเอิร์ธพ่อเป็นหยังพ่อเป็นหยัง คัด
อีหยังก็ลูกไม่ได้กัด
ชื่อแต่งข้าอยู่แล้ว
มดแดงใหญ่บินกัดเลยบ่ลูก
จะไปเยอะ
บักหลานั่นอย่าไปเด้อ
แย่ นะเพื่อนๆค่ะ
ออกมาเอิด
สวัสดีค่ะ ลูลูลูตบตักตบมือตบมือตบไหลมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหลแล้วสลับแล้วสลับกันไป
อันบ้านได้เห็นบ่หางมันน่ะ